หลังจากต่อสู้กับแม่นาคได้ไม่นาน อาจารย์คงกับ ลูกศิษย์ของเขาก็ได้เดินทางมาอย่างยาวไกลจะมาพบกับ หุบเขา เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีเข้าสู่การผจญภัยของอาจารย์คนใน part ที่3กันแล้วนะครับผมมาลุยต่อครับผม ตีตีตี คุณผู้ชมอาจจะสังเกตว่าหัวใจไม่ใช่สิเรียกว่าหัวใจได้ไหมชีวิตของผมมีถึง4ดวงกันเลยนะครับผม เพราะว่าผมไปแอบเอ้ย cutscene เยอะจังไปแอบเก็บมายังไงล่ะ อุ้ยกดผิด อุ้ยกดผิด หมอ โอ้โหโอ้โหฝีมือตกฝีมือตกฝีมือตกอุ้ยทำไมตีไม่โดนอุ้ยทำไมตีไม่โดน หมอ ผมไปแอบเล่นนอกรอบมาแล้วก็เก็บมานะครับผม โอเคจะว่าเล่นนอกรอบได้ไหมเพราะว่าแบบ จะพูดว่าไงอะ คือผมต้องไปอัด cutscene แล้วก็อัดเกมแยกกันมานะคุณผู้ชม ผมเลยแบบ ได้โอกาสเลยไป เก็บมานะครับผมแล้วก็ขอเปิดกล่องหน่อยไม่ใช่เปิดโล่ก่อนเลย เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินและชีวิตของท่าน ทำไมมันตีไม่โดน ผีอะไรผีโมดผีโพงผีอะไรสักอย่างนะครับผมเราต้องไปข้างบนนะผมแต่ผมจะไปเก็บตังค์ก่อนเลย ตังค์นี่ก็ค่อนข้างมีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไปฮึบ ไม่ตีสามแล้วไม่อยู่แล้วอย่านะอุ้ยล่วงไอหมอนี่ไอหมอนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว อุ้ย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 เดี๋ยว โอ้โหเลือดผมจะหมดลืมดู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  ลืมดูจะตายจะแตกจะแตกโอ้โห จะแตกแล้วจะแตกแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่มีโล่เหลือเลย โอ้โหจะแตกคุณผู้ชม เลือดเหลือกระจึงนึง กระจึงนึงเลยวะ เอาควายธนูไปเล่นก่อนนะฟิว ผมต้องหาเลือดโดยด่วนว่ะคุณผู้ชมเลือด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  เลือดอยู่ไหนเลือดอยู่ไหนข้างล่างลงได้ลงข้างล่างลงข้างล่างกัน ลงข้างล่างเอาข้างล่างลงไงวะเนี่ยโอเคโอ้โหแล้วมีไอ้หมอนี่ เดี๋ยวนั่งไงนั่งไงนั่งไงนั่งโอ้โหโอ้โหนิดหน่อยก็ยังดีครับผม มาอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห เหลือเท่าเดิม เด็กปะ แล้วก็น่าจะต้องขึ้นไปด้านบนนะโอเค ฮึบเอาฮึบเอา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 ฮึบฮึบฮึบ what ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย แล้วทำไมมันขึ้นไม่ได้วะนะ หืม หืม เอาฮึบ โอเค อุ้ยเอ้าแล้วโดนอะไรเขกหัววะน่ะ โอ้โหไอหมอนี่ โอ้ยผีตายโหงมาขึ้น cutscene เลยตอนนี้คนจะกระโดด มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลย เฮ้ยตรงนี้มีหม้อให้ลง อุ้ยกุมาร โอ้ my god เรียกว่าหม้อได้ไหมเรียกว่าตุ่มแล้วกันตุ่มตุ่ม ตุ่มใส่น้ำข้าวสารเตกเอ้ยนี่เลือดโอ้โหสุดยอด ใส่น้ำให้เต็มตุ่มใส่น้ำให้เต็มตุ่ม ฮึบโอเคเดี๋ยวผมเอาเป็น พกอันนี้ไว้ติดตัวไว้ก่อนเลยครับผม ฮึบนี่ไง ไอหมอนี่ไอหมอนี่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบไอพวกที่มันตัวลอยๆอ่ะคุณผู้ชม ผมตีไม่ค่อยโดน <laughs> โอ้ย อุ้ยมีทางตะกี้ผมเห็นทางไปด้านซ้ายนะเดี๋ยวผมลองไปเช็คด้านซ้ายก่อนดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบร่วง อย่าเกิดมานะผีสือ ผีสือ เอาฮึบ เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ ผีโม่งโม่งอะไรวะ โม่งเหรอโม่งโม่งเหรอเหมือนลิงเลยวะลิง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 เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรครับผม ตะกี้ว่าจะเล่นมุกแต่ลืมไปแล้ว ปล่อยผ่านครับผมปล่อยผ่าน หมายถึงไอ้ตัวบนอะปล่อยผ่านอย่าไปสู้มัน ฮึบ อุ้ยมีพระหมายถึงสร้อยพระแล้วก็มีพระที่อยู่บนป้ายครับผม ทำการบ้านเสร็จก่อนแล้วค่อยเล่นเกมนะครับผม นมัสการครับหลวงพี่ อ้าวใช่ด้วยเจริญพรคุณโยม เป็นโชคดีของผมโอ้ยก็ผมเป็นลูกศิษย์ต้องเดินทางไปกราบเสือสมิงถ้ำในถ้ำแต่ไม่มีกุญแจเปิดปากถ้ำเพราะผมมีคนบอกว่าพระพุทธเจ้ามีกุญแจโอเคประมาณนั้นจริงอยู่ที่อาตมามีกุญแจดอกนั้นแต่อาตมาไม่สามารถสนับสนุนให้คุณโยมทำบาปดังนั้นเมื่อคุณโยมปราบได้แล้วก็แล้วต้องทำอย่างไรต่อดีครับอุ้ยเร็วไปไหนอะแม่อ่านไม่ทันก็ต้องสวดแผ่เมตตาให้เขาไงล่ะงั้นอาตมาจะสวดโอเคครับผมขอรับพระคุณเจ้าเขาน่าจะสวดให้เราฟังนะ ใช่ไหม จากการที่ผมกวาดสายตาอ่านอย่างรวดเร็วแต่ปากพูดไม่ทันนะผมบทสวดแผ่เมตตาสัพเพสัตตาอเวลาอภยปชา ให้เราเรียงเหรอ โอ้โหแล้วตอนเด็กนี่แบบ ท่องแล้วสลับกันนะครับผม สัพเพสัตตา อภยาปชา แล้วก็สุขี สุขี โอ้โห แต่ตอนเด็กนี่แบบผมท่องสลับกันบ่อยมากเลยนะไม่รู้คุณผู้ชมเป็นหรือเปล่า ไอ้ที่แบบสุขีอัตานังหรือว่าอะไรสักอย่างในอะไรที่ก่อนนั้นเนี่ยผมจะท่องท่องท่องมาปุ๊บแล้วขึ้นสุขีเลยทั้งที่ว่ามันยังไม่ถึง โอเค ได้กุญแจมาแล้วนะครับผม ขอบพระคุณพระคุณเจ้าขอรับเจริญพรคุณโยม ขอบคุณมากครับ โหลด cutscene อยู่นะครับผมช้านิดนึง หรือว่ากูค้างวะเนี่ย แม่ กว่าจะออกมาได้โดนพระคุณเจ้าลังไว้อยู่นานแล้วผม เนื่องจากอยู่ในป่านานไม่มีคนคุยด้วยสักทีสักทีสักทีเหอะไอหมอนี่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 อย่างน้อยก็ยังมีบ้องข้าวหลามให้เราแล้วผมโอเคเลือดเต็ม ไอผีกองกอย กองกอยเหรอกองกอยเหรอกองกอยกองกอยเปล่ากองกอยเปล่ามาดิมาดิมาดิยาวไปครับคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ย ผีครึ่งตัวอุ้ยอุ้ยโอ้โหใครมันโยนแขนมาวะเนี่ย โยนแขนมาเหรอฮะ โยนแขนมาโยนแขนมาเหรอข้าวสารเสกเออใช่เรามีข้าวสารเสกนี่ว่ะโอ้โหลืมไปเลยนะว่ามีข้าวสารเสก เฮ้ยเฮ้ยจุกจุกเดี๋ยวเดี๋ยวจุกเอาข้าวต้มก่อน ฮึบฮึบพับฮึบพับ เฮ้ยตรงนี้เป็นปากถ้ำใช่ไหมเนี่ย ดูเหมือนหัวกะโหลกนะคุณผู้ชม มีศัตรูเป็นบัณฑิตดีกว่ามีมิตรเป็นคนพาลครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาสารเสกนี่ไงนี่ไงผีกระสืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผีกระสือที่ไม่ใช่ผีกระสือโอ้ยผิดทาง ไอหมอนี่ แพ้ทางก็บอกเลย อยากได้ข้าวสารเสกสักแบบ120อัน นี่ไงโอ้ย กดรัวกดรัวไป เราน่าจะ ต้องขึ้นตรงนี้แหละโอเค ด้านล่างน่าจะลงไปไม่ได้นะผมมันน่าจะเอาเหรียญมาล่อเรา เดี๋ยวลงไปแล้วแตกเหมือนเดิม อย่านะ เนี่ยมันดักตรงนี้แล้วจะไปยังไง ดูดิมาอยู่บนห่วงเงี้ย โอ้โห ดูดูดู ไอ้ผีกระสือ ทำให้เจ็บแสบมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย โอ้ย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 กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้โอ้โหโอ้โหโอ้โห จะไปไหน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 กดรัวๆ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 โอ้โหอุ้ย ฮึบ ค่อยๆกระโดดนะบิ๊กค่อยๆกระโดดบิ๊กค่อยๆกระโดดบิ๊ก ค่อยๆไปอุ้ยมันเกิดมันเกิดอุ้ยโอ้โหโอ้โหได้ผ่านแล้วไม่อยู่แล้วมีประตูครับผมเข้าประตูเลย นี่ไงอ้าว มาโผล่ที่ไหนกันครับเนี่ยอุ้ย มีประตู2บานว่ะคุณผู้ชม แสงสว่างเสมอด้วยปัญญานั้นไม่มีแสงสว่างเสมอด้วยปัญญานั้นไม่มีหมายถึงอะไรวะคุณผู้ชม เอาว่าเราเลือกประตูดีกว่าเนอะโอเค ประตูที่เราจะไปซ้ายขวาไปขวาบ้างดีกว่าไป มาอุ้ย ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหล่วงไปนี่แตกแน่นอนเลยโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ไม่มียันไม่มีพยันโอ้โหแย่ละแย่ละ กระโดดเลย โอ้โหเรื่องมาถูกทางไหมเนี่ยโอ้โหเลยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมเลือกที่จะอุ้ยมีประตูด้านล่างว่ะไปด้านบนก่อนดีกว่ามั้ง เอ้า ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหแล้วไปไงวะเนี่ย อันนี้น่าจะกลับไปที่เดิมใช่ไหม ประตูเดิมน่าจะกลับไปที่เดิมโอเคงั้นเราเข้าประตูนี้หรือว่าเราต้องลงไปข้างล่างวะข้างล่างดีกว่าปะ เฮ้ยชาบวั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 บมา อันแน่อันแน่อันแน่โอ้โห ผมเน้นลงไปข้างล่างก่อนนะคุณผู้ชม อุ้ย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  อุ้ย ทางนี้ไปไหนไม่ได้ครับผมต้องขึ้นไปข้างบนโอเค โอ้ยอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งพึบพับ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 ไปแล้ว เอากลับมาที่เดิม ตะกี้เราไปขวางั้นตอนนี้เราไปซ้ายแล้วประตูสุดท้ายเปิดไหมยังไม่เปิดนะผมโอเคไป โอ้โหที่ไหนวะเนี่ย หมา หมายายยายหนูหินหนูหินหนูหิน หนูหิน เฮ้ยผีกระสืออีกแล้วเหรอ โอ้โหไม่อยากเจอเลยว่ะแต่เรามีข้าวสารเสกอยู่นะ โยนขึ้นไปได้ไหมไม่ได้ โกงไปก่อนเฮ้ยล่วงอุ้ยได้อยู่มีหม้อคุณผู้ชม มีตุ่มมีตุ่มมีตุ่ม มีตุ่มอุ้ยแล้วมาโผล่ตุ่มไหนวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว อุ้ยข้างบนไปได้ว่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนนะ อุ้ยเรา ลงตุ่มไม่ได้ด้วยคุณผู้ชม สงสัยเราต้องสู้อ่ะ หมา หมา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 อุ้ยอึดจังวะอึดจังวะโอเค ไปครับสวย อุ้ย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 มาโอมาเอื้อมาโอมาเอื้อโอ้มีประตูโอ้โห น่าจะได้ขออนุญาตหน่อยครับ น่าจะกลับไปที่เดิมนะผมว่า เอ้ามาโผล่นี่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โห มีสองข้างทางเป็นรูนะผม โอเคงั้นเราไปขวาแล้วกันเฮ้ย โอ้ my god
2,000 years later.
นี่แหละครับผมที่เราตกไปตาตะกี้ แล้วมันมีแต่ประตูอะดิคุณผู้ชม ผมว่าเราไปเช็คให้สุดดีกว่า ฮึบฮึบฮึบ อ้าวอุ้ย อุ้ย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 โอ้โหไม่ตีก็ได้ไปละ อุ้ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วทำไมมันเอาประตูมาให้เราวะทำไมวะหรือว่ามันหลอกเราวะ แป๊บนึงนะ โอ้โหมีพยงพยันให้ไหมอะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวที่บินอยู่ข้างบนอะ ฮึบฮึบ โอเค อุ้ยนี่ไงถ้ำเสือ โอเค ในที่สุดเราก็มาเจอสักทีนะเสือจะสู้กับควายหน่อยปะล่ะสู้กับควายหน่อยปะล่ะอุ้ยสู้กับควายหน่อยปะล่ะเอ้าควายทำอะไรไม่ได้เลยเหรอนี่ไงเจอมีดหน่อย ควายควายได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวจิ้งจกทักจิ้งจกทัก อุ้ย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 โหดจังโหดจังจะแตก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  อุ้ยนี่ไงเขาสารเสกหน่อยป่ะ ฮึบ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 กระโดดกระโดดอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาสารเสกเขาสารเสก สารเสก เขาสารเสก ไงเขาสารเสกเปล่าไงเขาสารเสกเปล่าพึบพับพึบพับพึบพับจะแตกจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว จะแตกแล้ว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 จิ้มจิ้มจิ้มจ้วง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  เกือบตาย แม่ โอเคออกมาประตูนี้นะผมเอาละครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักษาสุขภาพร่างกายนะผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ